สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมมาตอบคำถามนะครับคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถามผมเกี่ยวกับหุ้นจีนค่อนข้างเยอะคือหุ้นจีนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดตามข่าวเราก็จะเห็นว่าเออมันมีข่าวเรื่อง regulation ใหม่ๆรัฐบาลจีนออกมาจัดการกับโรงเรียนกวดวิชานะมาจัดการแบบ Tencent มั่งมาจัดการกับบริษัทเทคโนโลยีบริษัทที่ list อยู่ใน ยู เอส นู่นนี่คือมันจะมีข่าวแบบนี้ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็ช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้นในเมืองจีนเนี่ยแล้วก็รวมถึงหุ้นที่ฮ่องกงเนี่ย drop ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่มกวดวิชาที่โดนจังๆนะครับมันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะไอ้เคสแบบนี้เนี่ยมันควรจะเรียกว่ามันเป็นโอกาสไหมนะเพราะที่ผ่านมาเวลาที่หุ้นตกเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นโอกาสใช่ไหมนักเรียนเราบางคนก็บอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยเรียกว่าโอกาสไหมหรือว่าอย่างเงี้ยมันควรจะเรียกว่ามันเป็นปัญหามากกว่ากันเพราะว่ามันเป็นเคสของ regulation มันเป็นเคสของรัฐบาลเข้ามากำกับนู่นนี่ซึ่งมันอาจจะมีผลระยะยาวกับธุรกิจซึ่งก็เป็นคำถามที่ดีมากในวิดีโอนี้ผมก็เลยจะมาตอบเรื่องนี้กันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยพูดกันตามตรงเลยนะจากมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าเป็นโอกาสมากกว่าที่จะมองว่าเป็นปัญหานะครับโอเคมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเอ้ยมันเป็นโอกาสที่ซื้อได้ทุกหุ้นหรือว่าหุ้นที่ตกรุนแรงทุกอันดูโอเคหมดนะครับเพราะในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่าสมมุติว่ามันเป็นหุ้นโรงเรียนกวดวิชาที่มันโดนผลกระทบโดยตรงเลยเนี่ยแบบบอกให้รัฐบาลบอกว่าเนี่ยต่อจากเนี้ยช่วงปิดเทอมเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดาคือห้ามเรียนห้ามมีการเรียนพิเศษอย่างเงี้ยคือไอ้โดนลักษณะแบบนี้มันหนักเกินไปนะครับผมก็เข้าใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็มองว่าไอ้การที่ตลาดตกรุนแรงหรือว่ามี panic เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมองหาโอกาสอยู่ดีเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเลือกนิดนึงไม่ใช่ว่าซี้ซั้วสุ่มสี่สุ่มห้าซื้อ ก่อนอื่นเลยเนี่ยในมุมมองของผมนะครับคือผมไม่ได้มองว่าการที่รัฐบาลจีนออกมากำกับดูแลหรือว่าพยายามที่จะมากำกับพวกธุรกิจป้องกันการผูกขาดของธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นความพยายามที่จะกลับไปเป็นแบบสังคมนิยมคือผมไม่คิดว่ารัฐบาลต้องการที่จะทำซะถึงขั้นที่โอ้โหกลับไปเป็นคอมมิวนิสต์ละกันเนี่ยกลับไปแบบไม่ต้องมีแล้วทุนนิยมเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้โอเคปะก็คือเขา น่าจะต้องการที่จะ make sure ว่าเออแบบพวกเทคโนโลยีไม่ผูกขาดมากเกินเกินไปอยู่ในภายใต้การควบคุมของรัฐบาลนะถ้าเกิดรัฐบาลต้องการข้อมูลสามารถเอาข้อมูลได้นะอะไรนู่นนี่แล้วก็ต้องไม่เอาข้อมูลของประเทศจีนหรือของประชาชนออกไปนอกประเทศอะไรประมาณนั้นคือผมเข้าใจว่ามันเป็นความพยายามในการควบคุมมากกว่าคือไม่ได้ต้องการที่จะโอ้โหจัดการเอาซะเละนะครับไอ้เคสของโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยมันเป็นเคสพิเศษเพราะว่าผมเข้าใจว่า จากมุมมองของรัฐบาลจีนเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเขามีปัญหาเรื่องประชากรเขาต้องการให้คนมีลูกเยอะๆทีนี้ไอ้โรงเรียนกวดวิชาเนี่ยรัฐบาลจีนเขาก็มองว่ามันเป็น burden มันเป็นภาระมันเป็น extra cost มันเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของการเลี้ยงลูกเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันเป็นปัญหาสังคมและที่สำคัญก็คือว่าถามว่าไอ้โรงเรียนสอนพิเศษเนี่ย มันเป็น ผู้ให้การศึกษาหลักหรือเปล่าก็ไม่ใช่ถูกไหมก็คือถ้าเกิดไม่มีโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยก็ยังมีโรงเรียนปกติอยู่นะครับและดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าจากมุมมองของรัฐบาลจีนเนี่ยเขาจัดการในโรงเรียนกวดวิชาค่อนข้างหนักเพราะเขามองว่ามันเป็นปัญหาแล้วมันก็แบบถ้าไม่มีมันก็ยังโอเคนี่ก็คือมันก็ยังมีโรงเรียนมีอะไรตามปกตินะครับและดังนั้นเขาก็เลยซัดเต็มที่ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเคสพิเศษนะครับแต่ในขณะที่พวกอาลีบาบา หรือว่า Tencent เนี่ยผมไม่คิดว่าเขาต้องการที่จะแบบจัดการเอาจนเละโอเคไหมคือมันคนละแบบกันนะดังนั้นถ้าถามผมว่าหุ้นอย่าง Alibaba หรือว่า Tencent เนี่ยในอนาคตมันจะยังทำได้ดีอยู่ไหมเนี่ยก็เชื่อว่านะนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว Tencent ไอแอป WeChat ของเขาเนี่ยก็ยังเชื่อว่ายังมีคนใช้อยู่นะครับแล้ว Alibaba อย่างเงี้ยพวกซื้อของออนไลน์ขายของออนไลน์เนี่ยเมื่อมันได้รับความนิยมระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าเอ้ยโอกาสที่มันจะคือมันอาจจะไม่ต้องเป็นผูกขาดแบบมีเจ้าเดียวในประเทศก็ได้ไงตราบใดที่มันยังมี power มันยัง strong คนยังซื้อของขายของผ่านเว็บนี้นิยมผ่านเว็บนี้อยู่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจากมุมมองผมเนี่ยผมก็มองว่าอนาคตของพวกบริษัทอย่าง Alibaba Tencent เนี่ยไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ยังมีโอกาสในธุรกิจอื่นๆที่หาได้อยู่นะครับหลักๆแล้วก็คือเราไม่ควรที่จะมองไปยังธุรกิจที่มันโดนจังๆอย่างเช่นกวดวิชาเนี่ยคือเลิกเลยโอเคปะคือถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยรัฐบาลจีนเพ่งเล็งแล้วต้องการจะจัดการกวดวิชาเนี่ยแล้วเราไปบ้าจี้ซื้อกวดวิชาเนี่ยคืออันนี้มันก็เพี้ยนเกินไปใช่ไหมถ้าเป็นไปได้เนี่ยไอ้พวกนี้เราก็ไม่ควรละ ไออันที่มันรองลงมานะครับอย่างเช่นธุรกิจที่เป็นธุรกิจการศึกษาที่เป็นโรงเรียนที่ไม่ใช่กวดวิชาไม่ใช่เรียนพิเศษแต่เป็นโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมอย่างเงี้ยถามว่าหุ้นของโรงเรียนพวกนี้มีตกนะครับ ก็น่าสนใจนึกออกไหมถ้าเป็นส่วนตัวของผมผมก็มองว่าน่าสนใจแต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่พวกนี้ถ้าเกิดว่าไปดูในนโยบายของจีนเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันแหละว่าเขาพยายามที่จะทำให้การศึกษาขั้นพื้นฐาน primary school พวกโรงเรียนประถมมัธยมเนี่ยเขาพยายามที่จะควบคุมราคานะพยายามที่จะทำให้มัน affordable คนเข้าถึงมากขึ้นเท่าเทียมมากขึ้นอ่าก็ก็อาจจะรู้สึกว่ามันอันตรายถูกไหมเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะมีกฎหมายอะไรออกมาอันนี้ก็จริงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็มองว่ามันมีความเสี่ยงน้อยกว่ากวดวิชาเพราะว่าไอ้กวดวิชาเนี่ยคือเขามองว่ามันเป็นปัญหาในขณะที่โรงเรียนพวกนี้รัฐบาลเขาก็ไม่ได้ถึงกับมองว่าเฮ้ยจะต้องแบบจัดการให้สิ้นซากคือเขาก็พูดเลยว่าหน้าที่ของการศึกษาเนี่ยหลักๆแล้วจะตกอยู่กับโรงเรียนดังนั้นเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับโรงเรียนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะกำกับดูแลขนาดไหนเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสมมุติถ้าเรารู้สึกว่าหุ้นโรงเรียนพวกเนี้ยประถมมัธยมอันตรายสมมุตินะ เราก็ไปซื้อหุ้นที่ทำมหาวิทยาลัยก็ได้ครับพวกหุ้นที่ทำวิทยาลัยหรือว่าพวก higher education ก็คือการศึกษาที่มันไม่ใช่แบบ ภาคบังคับแล้วแต่เป็นการศึกษาที่มันเป็นระดับวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหรือว่า vocational school ที่มันเป็นอาชีวะต่างๆเนี่ยจริงๆมันมีหุ้นที่ทำธุรกิจพวกนี้นะ และหุ้นพวกนี้เนี่ยจริงๆราคาก็ตกไปด้วยนึกออกไหมทั้งที่จริงๆก็เอ้ยมันก็ไม่ได้แบบอยู่ในขอบเขตที่รัฐบาลจีนเพ่งเล็งแต่ราคามันก็ drop นะครับหรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยคุณอาจจะไปหาธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับนึกออกไหมคือไม่เกี่ยวอะไรเลยกับไอ้ที่เขากำลังจัดการหรือก็กำลัง regulate กำลังออกกฎอะไรเพิ่มเติมอยู่เนี่ยแต่ว่ามันดันตกไปด้วยเพราะว่าตลาดตกใจเฉยๆแบบนี้ก็มีนะครับอย่างหุ้นพวกที่ทำฮอตฮอตนะครับผมรู้จักหุ้นที่ทำร้านอาหารแต่อันนี้จะตกจากโควิดถูกไหมอาจจะมีหุ้นที่ทำเนี่ย ซอสน้ำจิ้มผงปรุงรสใส่ลงไปในน้ำซุปอย่างเงี้ยผมก็เห็นว่ามันราคาตกอย่างมีนัยสำคัญตกอย่างเยอะเลยอะทั้งทั้งที่จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวหุ้นที่ทำขนมปังนะครับในเมืองจีนก็ตกเยอะโดยที่ไม่เกี่ยวอ่ะคือมันก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีไม่ได้อยู่ในอะไรที่เขากำลังเพ่งเล็งนะครับแล้วก็ไม่ได้ผูกขาดด้วยนะแต่ราคาก็ตกเยอะก็มีนะครับเราก็มองหาอะไรพวกนี้แทนก็ได้ฉวยโอกาสเอาเวลาที่คนเขากำลังตกใจจากการที่รัฐบาลจีนออกมาเพ่งเล็งธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแล้วคุณก็ไปซื้อไอ้ธุรกิจที่มันไม่เกี่ยวข้องเลยก็ได้โอเคไหมครับสรุปก็คือผมมองว่าไอ้หุ้นจีนหุ้นฮ่องกงที่ตกจาก regulation เนี่ยผมมองมันเป็นโอกาสนะครับเพียงแต่เราก็ต้องเลือกนิดนึงถ้าเป็นไปได้เราอย่าไปเอาธุรกิจที่เขาว่ามันจะเอาให้ตายเพ่งเล็งจะกระทืบให้เละเนี่ยเราก็อย่าไปยุ่งกับธุรกิจพวกนั้นโอเคไหมเราก็ไปอยู่ในธุรกิจที่เขาอาจจะแค่ตีมือเฉยๆหรือมันธุรกิจที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ตกเพราะว่าคนตกใจไปด้วยเนี่ยไอ้พวกนี้ work สุดโอเคปะถ้าจากมุมมองผมเนี่ยคือผมมองแบบนี้แต่แน่นอนอันนี้คือมุมมองในระยะยาวนะครับถ้าใครจะลงทุนระยะสั้นอันนี้อาจจะไม่ work ก็ได้เพราะว่าคุณซื้อไปมันอาจจะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้รับผลกระทบก็จริงแต่คนก็อาจจะตกใจก็ได้ถ้าเกิดรัฐบาลจีนออกมากำกับดูแลทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็เกิดตกใจราคาหุ้นก็อาจจะตกนึกออกไหมถ้าระยะสั้นเนี่ยผม no idea นะครับผมไม่รู้แต่ถ้าระยะยาวเนี่ยผมก็มองว่าไอ้เคสแบบนี้เป็นโอกาส นะทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายเลยก็คือมันก็มีคนถามผมแหละว่าเออแล้วอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าคุณเป้งผมเนี่ยลงทุนในหุ้นจีนหุ้นฮ่องกงด้วยหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือเปล่าโอเคป่ะคือในเวลาเนี้ยพูดตามตรงนะครับระหว่างเหตุการณ์หุ้นจีนตกหุ้นฮ่องกงตกเนี่ยกับเหตุการณ์ที่เป็นโควิดเนี่ยผมมองว่าเดาโควิดเดาง่ายกว่าเดาว่าประเทศจีนสีเจิ้นผิงจะทำอะไรนึกออกป่ะอันนี้อันนี้รู้สึกมันเดายากเหลือเกินนะครับในขณะที่โควิดเนี่ยผมว่าเอ๊ะมันก็พอจะดูมี Data ดูข้อมูลฉีดวัคซีนไป work ไม่ work ผมว่าไอ้โควิดเนี่ยง่ายกว่านะครับดังนั้นตอนนี้ผมก็ลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในหุ้นโควิดโอเคไหมคือผมถึงแม้ว่าผมจะมองว่าไอ้เหตุการณ์เนี้ย regulation ในจีนจะเป็นโอกาสก็ตามเนี่ย ผมก็ไม่ได้ลงทุนอยู่นะอันนี้พูดให้เข้าใจตรงกันโอเคไหมครับวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ